ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้ผมพาไปชมปลาสวยงามร้านพี่บอยนะปลาสวยงามนะ อันนี้ครับพี่บอยไปทำความรู้จักเจ้าของ ครับท่านเจสวัสดีครับครับพี่บอยสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขอชมปลาในร้านหน่อยนะ
ครับผม ครับ
คิดถึงปลาแปลกๆสวยงามต้องที่นี่นะปลาเยอะมากโอเคครับ
ใช่ครับ ครับ
ไปดูนะฮะ ดูมุมนี่ก่อนมุมซ้ายนะฮะซ้ายมือของร้าน ก็อยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็กนะเดินมาได้เลยเยื้อง เยื้องเซเว่นนะฮะ อันนี้ฮะ ปลาพวงชมพู350นะตามนี้ ช่อนงูเห่า หมูจากพัทมีนี่250นี่ วิเชียพาราดี้นี่750กระทิงไฟ3แถบนี่สวยๆ red tail red tail 150เสือต้อไรคู่นี่900นะให้ปรับตัวก่อนสีค่อยดีนะครับ ปลาเยอะมากนะครับที่นี่มาได้เลย ช่อนพนาพม่านะนี่ Black Ghost นี่ เจ้าผีดำ200 Red Fish นี่500ตัวยาวๆนั้น Red Fish นี่ฮะ ปลาเยอะมากครับสั้นก็มีนะตัว1,000นี่ฮะ โลมานี่ ครับสั้นนะ ปลากระมงนะอันนี้ปรับน้ำนะ450 บาท ช่อนออเรนติบางท่านหาอยู่นะ700มาที่ได้เลย ออเรนตินะมาคูราต้า เสือตอ อันนี้ฮะ สีดีๆนะครับมานี่ได้เลยนะเสือตอ กุ้งแคระนะฮะนี่ ก็รวมกัน กระเบนนะสวยๆ เดี๋ยวดูโซนกลางครับตรงนี้ ด้านนี้ก่อนเลย คาวเตต้านะครับ750 บาท อันนี้ มังกรเงิน มังกรเงินเผือกก็มีนะครับนี่ด้านใน 1,300 บาท เสือตอนะครับ150สีสวยๆนะ เสือตอลายหนานี่650 บาท มังกรทองนะฮะนี้ อันนี้เท่าที่ดูนะโอเค ตะพัดนะตะพัดโอเค หมูกระดงสูง มังกรทอง super high back โอเค high back นี่3,000สวยๆมาดูได้เลยนี่ตัวนี้ใช้ได้ นี่ฮะพี่บอยปลาเยอะมาก มังกรทองนั่นนี้ เขาดูเป็นตะพัดนะน่าจะตะพัด พี่บอยนี่ทองไงมาไงเหรอหรือตะพัด ออสเตรเลียนะโอเคออสเตรเลีย หนวดงุมไหมแต่หนวดเขาไม่ได้งุมนะฮะ ออสเตรเลีย เอาโลนะออสเตรเลียนะโอเค อ่ะหมูกระดงสูง
สอบถามได้นะครับดูได้ครับ
อ๋ออาจจะเป็นไม่ได้สีเขาซีดเขาอยู่ฉากขาวนะฮะสีซีดเลยคล้ายตะพัดเลย ออสเตรเลียนะสีซีดเพราะว่าฉากขาวไง ถ้าอยู่ฉากค้ำๆหน่อยห่างเขาจะดำขึ้นครับ เพราะฉากอย่างนี้คล้ายๆเขียวเลย ออสเตรเลีย หนวดจะงุ้มเข้าหาป่านะออสเตรเลีย อ่ะต่อไปอินซิกนิดนะฮะหง เทพาสั้นนี่
สอบถามได้นะครับ
อ่ะเสือต้อลายคู่เยอะแยะนะฮะนี่ ค่อนข้าหลวงนี่ข้าหลวงสุราษฎร์นะครับ เชิงสุราษฎร์950แล้วนี่ออเรนตินะนี้ น่าสวยๆเยอะนะครับ ด้านล่างก็เสือตอนะ
แล้วก็เห็ดเสื้อเห็ดนางฟ้า
ปลาลิ้นหมานี่อาบาบามี300ลิ้นหมา200น้ำผึ้ง ปลาปอดก็มีนะครับปลาปอด 1,300
ไม่รู้จะเอาอะไรมามีแต่น้ำมัน
L201 ก็มีสวยๆ ช่อนทองสั้นนะน่ารักดีอันนี้
ได้นะครับ
สีตัวจิ๋วเลยแต่ใช้ได้ทรงอ่ะ ครับสั้นก็มีครับนี่ด้านใน กระโฮก็มีนะครับดูกระโฮ200หลายตัวเลย ผียบาบา700 L001นี่ดูดตะไคร่น้ำได้ดีอันนี้165ตัวใหญ่นะเนี่ย900ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดูสิ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย อันนี้ก็400ครับลองลงมา144ก็มีสวยๆ คือปลาที่นี่เยอะมากฮะ L330 Watermelon 3,800นี่ Watermelon 333ก็มีฮะนี่165สั้นนี่950 Red Tail ฮะ
ได้นะครับ
กระทิงไฟสั้นนี่201สวยๆเยอะนี่ ปลาเยอะมาก แต่ดูคร่าวๆกันนะนี่ด้านนี้ก็ดีคอรัส พอโลหน้าเปลือกนี่สวยๆอ่ะ มังกรเงิน อิซินิส เสือตอ ตัวใหญ่ก็มีนะฮะ ตรงชมพู แรดแดงนี่1,200มังกรเงินอันนี้ฮะ ปลาสวยๆเยอะอันนี้ Silver Scale ก็มีนะตัวเบลเลอร์เลยตัวใหญ่ ประมาณนี้ เลี้ยงปลาก็เพลินดีนะครับ มาดูด้านในกัน นี่ก็รวมนะ finger รวมกับออสการ์นะครับ แล้วก็มีปลาแมวเผือกด้วย แบล็คเบอร์รี่นะสวยๆอยู่กับมังกรออสเตรเลียเนี่ยจริงๆสีอย่างเงี้ยออสเตรเลีย ที่บอกจะเป็นดำๆหน่อยคีบอะพอตู้พออยู่ฉากขาวนี่สีเปลี่ยนเลย นะครับผมตามสบายครับ เดี๋ยวดูด้านบนต่อนะอันนี้ เสือต่อลายเล็ก อยู่กับอโลนา ไฮแบ็ก Finger เยอะมากอะ finger ตัวใหญ่ครับที่นี่ใหญ่ แล้วก็ต่อมาอีกสิ่งนิดนะฮะ ข้างบนเป็น pink tail สวยเลย ครับผม pink tail สวยนะครับสวย มาดูด้านล่างต่อนะครับ ก็จะมีกระเบนโมโตโร่นะข้างล่าง นี่ก็อโลนาออสเตรเลีย กระมงนะฮะ แล้วก็กระเบนแบบไฮบริดนะ red tail เผือก ปลาที่นี่เยอะฮะ ดูด้านนี้ดีกว่านี่ อันนี้เทโพนะเนี่ยเทโพสั้น หูดำเลยเนี่ยสวย สวยครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะฮะ ด้านนี้ก็นกแก้วนะครับตัวเบลเลอร์เลยฮะ ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็แซนต้านะบน tiger นะ red tiger เนี่ยพวกอ่างเปาตัวใหญ่แซนต้า มาดูต่อมาด้านนี้นะ ตะเพียน ทองไทยนะครับ tiger ชอนอแล้วก็ L ครับ L 001นะประมาณนี้ท่อนสั้นเผือกนกแก้ว มีปนแซนต้ากับธรรมดานะ ด้านนี้ก็ฉาบหางไหม้สั้นนะฮะ แล้วก็อโลนาออสเตรเลียช่วงนี้ออสเตรเลียเยอะนะเนี่ยออสเตรเลีย จริงๆเนี่ยถ้าอยู่ตู้ธรรมดามันจะดำอย่างเงี้ย ออสเตรเลีย เดี๋ยวมันจะเป็นดำๆแล้วก็มีลาย ต่อมากระเบนนะฮะนี่ พวกไฮบริดนะฮะมีสายปลาดำ ฉาบหางไหม้สั้นนี่สวยนะ ประมาณนี้ครับมาดูด้านล่างนี่ นี่ อันนี้ก็เทพานะฮะ แล้วก็พาคูเผือก แล้วก็ปลาแรดเผือกปนกันนะครับ เนี่ยว่าย ประมาณนี้ครับ ข้างก็เป็นปลาบึกนะตัวดำๆอ่ะเนี่ยปลาบึก โอเคครับ อันนี้ก็หมูกระดงสูงนะครับนี่ นะฮะ ต่อมาข้างล่างนะฮะอโลมาน่าแดง super red แล้วก็ป้องอ้อย แล้วก็ tiger shovelnose ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับ ที่บ่อยด้านหนึ่งนะอโลมาน่าเงินเผือก แล้วก็อโลมาน่าเงิน silver splash นะฮะนี้ แล้วก็ red tail เผือกน่ารักดีฮะ นี่อ่ะฮะอันนี้ก็เสือตอลายเล็กนะครับ ตัวใหญ่ๆอโลหน้าเงิน แล้วก็กระทิงไฟ ประมาณนี้ครับ อาจจะไปอีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งด้านนี้เลย ด้านหน้านะครับ ก็จะมีหอยต่างๆขายนะนี่ หอยปีศาจหมดอาหารในแอปเปิลมีหมดนะครับ หอยขาวหอยกะทิมีหมดนะประมาณนี้ นะครับ มาดูด้านหน้าครับซักเกอร์นี่ตึมเลยนะฮะ ราคาถูกๆดูดตะไคร่น้ำได้ดีนะฮะ
ก็ เอาฝั่งนี้ก่อนเลย
สภาพเผือกไต้หวันนะนี้
น้ำเนี่ยเดี๋ยวเขามาส่งให้เขาวางไว้ตรงนี้ก่อน เราเคลียร์น้ำ
เต่าญี่ปุ่นเผือก และดิสไลเดอร์เผือก
เติมไม่เสร็จดีเราก็จะมาช่วย
ซักเกอร์เผือกนะฮะเยอะมากโอเคครับประมาณนี้
ช่วงแป๊บเดียว
อันนี้ก็ปลาตองลายนะ600 บาท ตองลายตัวใหญ่นะเนี่ยนี่600
ให้โจ
ตัวใหญ่เลยนะฮะ
แล้วก็มาไล่
ต่อมาเสือพ่นน้ำนี่
เดี๋ยวก็ขึ้น
เสือพ่นน้ำ250
วัดที่
ใหญ่ครับใหญ่อยู่ ขอบคุณครับ
ไม่
หางสีเหลืองสวยนะ
กลัว
เล็บเทียวเป็นตัวใหญ่
เขาต่อ
แรดเผือกก็มีครับ
มากแล้วมันติด
red tail บึ้มดูนะฮะ 1,500โอเคฮะ
เอาขนาดตำแหน่งนี้
หลายท่านอาจจะหาอลังการเอาไปเลี้ยงได้เลยกินกุ้งกระจาย
เพราะถ้าเอา เองดูข้างบนคานค้ามันเหลือหน่อยเดียวเหลือ2 นิ้วเองเห็น
ไว
กระทิงไฟนี่
ไหม จะเอาตำแหน่งเดิมไง
อันนี้มันสั้นด้วยฮะ มันสั้นหน่อยนะจริงๆมันยาวกว่านี้นะ
แต่เอา เป็นขาแบบนี้เลย
1,500นะนี่ออกสั้นหน่อย
เป็นขาแน่นหนาใช้3 ปีได้
นี่ฮะ ตะเพียนอินโดอันนี้ทองอินโดธรรมดานะเยอะอันนี้เมดมังกร นะครับ ปลาแรดเผือกตาแดงใหญ่นี่1,000
ฮะ
บึ้มเลยเนี่ย
เราก็ขี้เกียจ กลัวมันแล้วเกินกลัวมันผุแล้วมันถ้ามันปุ๊มันหนักมัน
alligator gar นี่ก็ 150 ปลาไก่จุด
เสียยากเสีย
300ครับผม
ไม่จบ ได้ต่อไปก็ไม่ต้องระวังอะไรแล้วเพราะมันก็ไม่มีอะไรแล้ว
เทพาฉ่ำน้ำจืดอันนี้ 180
จบ ไป
กระทิงไฟ
ไอ้ตู้นี้ยิ่งแน่นหนามากเลยนะเพราะไม่มีคาน
แรดดำนะฮะโอเค
แน่นมาก ไอ้ตู้นี้ก็จบตู้นี้ก็จบตู้นี้จบแล้วต่อไปก็ไม่ต้องระวังอะไรแล้วดูได้หมดแล้ว
ประมาณนี้ฮะ มาดูด้านล่าง horned frog ก็มีนะฮะ แล้วก็กระทิงไฟ
เสียไปสองตู้
กุ้งมิสกุ้งรวมนะ ประมาณนี้
แต่หมดเลยสองตู้
แสงตู้ก็เอาข้างล่างขึ้นไงแล้ว
เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งของพี่บอยนะ
ก็อีกอันซ่อม
ร้านนี้ปลาเยอะจริงนะปลาแปลกเยอะด้วย ช่อนนี่ช่อนนานะช่อนทองสั้นเหนือ1,800เสือพ่นน้ำ
ตู้โล่ง
ครับสั้น อาบาบานะผีอาบาบา700 alligator นะ650
ก็ไอ้ตู้เก่าพี่ไปอยู่
กระทิงนะครับ อันนี้เป็นลายงูหลามนะ500นี่ลายแบบสวยแบบงูหลามมาเห็นยัง นี่ ถุงอาจจะเป็นฝ้านิดนึงแต่เป็นแบบลายงูหลามดูตัวนี้ชัดกว่า โอเคฮะ ลูกน้ำได้เจอนะอันนี้1,100สิงโตน้ำนี่น่ารัก150เขาดำนะฮะ660เขาดำ160 บาทนี่ กระทิงไฟแบบงูหลามอ่ะ เหมือนกันนี่ ต่อมาแมวลายนะครับ ปักเป้าฟิโช ปรากฏกับหัวนี่110 บาท กระทิงม้าลาย wood catfish อันนี้ฮะ talking ลาย tiger โอ้ปลาเยอะ ฟิชโช อันนี้ฮะบิเชีย นกแก้ว บิเชียทอง แมวเผือกอันนี้ บิเชียเผือก red tail tiger
ฝนตกหลวง
บิเชีย
โต
ประมาณนี้ฮะ
ฝนตกปิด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 หน่อย
ปลาเป้าแคสนี่จิ๋วไว้นะ 180
ปิดนิดนึงเดี๋ยวสักพักก็จะเก็บสัก5 โมง
หมูจักรพรรดินี่หลายท่านชอบ
ปิดปิดอันที่โดนโดน
ทอกิ้งจุด ประมาณนี้ฮะ
กูเนี่ย ไม่แล้วพ่อไปไหน
นะ นี่พี่บอยกำลังติดธุระอยู่อ่ะ
ผมมาแล้ว
เป็นรายการพี่บอยขึ้นเบอร์โทรพี่บอยนะ
ครับ ได้ครับ
ฝนมาครับรีบเพจกันครับสวัสดีครับพี่บอยอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคฝากด้วยครับร้านพี่บอยหนีฝนนะแล้วเรา ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์บ๊ายบาย
ลืมเหยื่อนะพี่